ครับคลิปนี้ก็อยู่กันต่อที่เทวดาชั้นจาตุมมหาราชิกานะครับหรือว่าเทวดาชั้นที่หนึ่งนะครับก่อนหน้านี้คลิปที่แล้วผมได้เล่าเรื่องของเทวดาชั้นที่หนึ่งประเภทชั้นต่ำไปแล้วนะครับจริงๆแล้วมีทั้งหมดสิบชนิดนะครับเล่าไปสามชนิดนะครับชนิดแรกคือนางไม้ ชนิดที่สองก็คือแม่ย่านางและชนิดที่สามคือนางตะเคียนนะครับส่วนคลิปนี้วันนี้จะเล่าในส่วนข้อที่สี่นะครับก็คือเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ภูตผีวิญญาณร้ายหรือว่าตัวของผีป่าผีเขาหรือว่าผีโป่งตามที่ในนิยายเก่าๆเอามาเล่านะครับจริงๆแล้วท่านคือเทวดาชั้นจาตุมมหาราชนะครับเรื่องนี้มีหลักฐานอธิบายไว้ในคัมภีร์ที่ชื่อคัมภีร์กรณียเมตตาสูตรนะครับเนื่องจากว่า มีพระภิกษุบางกลุ่มเนี่ยไปพักอาศัยอยู่ที่ในป่าในเขาลึกแล้วในป่าในเขาเนี่ยมี ตัวของเจ้าป่าเจ้าเขาที่เป็นเทวดาชั้นจาตุมราชพักอาศัยอยู่เนี่ยจึงได้เกิดปัญหานะครับ พระศาสดาจึงได้มอบตัวของ คัมภีร์ที่ชื่อว่ากรณียเมตตาสูตรเนี่ยเป็นบทสวดเพื่อสวดให้เจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ย ดูแลพระภิกษุเหล่านั้นแล้วก็คอยปฏิบัติรับใช้นะครับจนพระภิกษุได้บรรลุธรรมนะครับเรื่องนี้มีอธิบายไว้ชัดเจนครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ในกรณียเมตตาสูตรนะครับในคัมภีร์พระไตรปิฎกในหมวดของพระสูตรนะครับเจ้าป่าเจ้าเขาจึงได้เป็นเทวดาครับไม่ได้เป็นตัวของ ผีสางวิญญาณร้ายนะครับตามที่เราเข้าใจแล้วเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ยท่านชอบทำบุญชอบ ดูแลพระภิกษุสงฆ์นะครับถ้าสมมุติว่าพระภิกษุสงฆ์ไปปรากฏหรือว่าไปธุดงค์เนี่ยก็จะปรากฏตัวให้พระภิกษุสงฆ์ได้เห็นแต่ว่าบางท่านที่เป็นพระภิกษุสงฆ์แบบยังไม่ได้มีวุฒิภาวะทางธรรมขั้นสูงเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าเป็นวิญญาณร้ายก็จะทำให้รู้สึกหวาดกลัวนะครับแต่จริงๆแล้วท่านมาประสงค์ดีนะครับเพื่อที่จะดูแลพระภิกษุสงฆ์ครับเจ้าป่าเจ้าเขาจึงเป็นหนึ่งในเทวดาชั้นจาตุมหาราชประเภทที่ อยู่ชั้นล่างสุดนะครับก็คืออยู่บนพื้นดินพื้นมนุษย์เรานี่แหละครับแต่ว่าอยู่ในอีกภพภพหนึ่งบางครั้งท่านก็มาปรากฏตัวในรูปแบบของตัวบุคคลให้เราเห็นครับหลายคนหลายท่านเข้าใจว่าไม่ใช่เทวดาแต่เป็น ปีศาจร้ายวิญญาณร้ายหรือว่าเป็นผีป่าหรือว่าเป็นผีโป่งตามที่คนโบราณจะชอบพูดกันนะครับอันนั้นไม่ใช่เลยนะครับเป็นความเข้าใจผิดนั่นคือเทวดาชั้นจาตุมมหาราชิกาประเภทเจ้าป่าเจ้าเขาครับเพื่อนๆก็ ถ้ามีโอกาสได้ไปป่าแล้วเห็นในลักษณะนี้ก็ให้พึงเข้าใจไว้ว่านั่นคือเทวดาชั้นจาตุมหาราชท่านประสงค์ดีกับเราไม่ได้มีการคิดร้ายหรือว่าจะทำร้ายเรานะครับเพราะเทวดาส่วนใหญ่จะเป็นประเภทที่ เป็นสัมมาทิฏฐิคือคิดดีทำดีตลอดนะครับแต่ว่าเราเองต่างหากที่ว่าเข้าใจว่า เป็นวิญญาณร้ายแล้วก็จะมาทำร้ายเรานะครับ งั้นก็ให้สรุปว่าเจ้าป่าเจ้าเขาเป็นเทวดานะครับแล้วก็อยู่ในป่าในเขาจริงๆเพราะว่าท่านชอบสันโดษไม่ชอบที่จะมาอยู่วุ่นวายกับชุมชนของมนุษย์นะครับจึงถูกเรียกว่าเจ้าป่าเจ้าเขาครับขอบคุณครับ